ข้าไม่เข้าใจ เจ้ายุ่งมากทุกวัน แต่ทำไมความแข็งแกร่งของเจ้ายังคงพัฒนาเร็วมาก เจ้าทะลวงขั้นที่ 14 ของขอบเขตสวรรค์ในเวลาอันสั้น นี่คือพลังของสายเลือดจักรพรรดิดั้งเดิมแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์หรอ หากเจ้าเป็นจักรพรรดินีที่ดี ผู้คนภายใต้การปกครองของเจ้าจะเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้า การบ่มเพาะปกติก็ขาดไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้ข้าแค่ใช้เจ้าเพื่อคร่ำครวญและเสียเวลา มันสมเหตุสมผลกว่าที่จะใช้มัน ไม่เพียงแต่ข้าเท่านั้น แม้แต่หลงฉิวไปฉิงที่ความจำเสื่อม หาเวลาฝึกฝนอย่างหมั่นเพียร มันไม่ใช่อย่างนั้น ข้า หากพี่เสี่ยวตำหนิและสั่งสอนข้าต่อไป ข้าจะมีแรงจูงใจให้ฝึกฝน ข้าไม่มีคำพูดสำหรับความโง่เขลานี่ นอกจากนี้ เสี่ยวหลังจุนอ่อนโยนยิ่งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นมันยากที่จะทำให้เขาโกรธ มันก็จริง แต่ในตอนที่พี่เสี่ยวหลงผิดคิดว่าข้ากำลังจะขโมยหมู เขาโกรธข้ามาก ใช่แล้ว เจ้ากำลังวางแผนอะไร ไม่มีอะไร แค่คิดวิธีทำให้พี่เสี่ยวโกรธ เรื่องนี้ไม่ควรล่าช้า ข้าจะกลับมาให้ทันเวลา อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับมัน ไม่ ข้าแค่กำลังจะไปขโมยหมู ขโมยหมูเหรอ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ขโมยของล้ำค่าที่สุดของพี่เสี่ยว หมายเลข 998 หมูเกรด 5 พี่เสี่ยวจะโมโหอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าพี่เสี่ยวจะสั่งสอนข้ายังไงนะ ข้าแน่ใจว่าเขาจะตีข้าแรงๆที่หัว ฮ่าฮ่า
ข้าซวยแล้ว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ